จ่ายเข้ากลางมาริคาโดซานโตส ซานโตสจ่ายวอนเชอร์วอนเชอร์อองทูโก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  สวัสดีครับอยู่กับผม MT.SOCCER คลิปนี้ขออนุญาตนำพาทุกคนขึ้นเหนือนะครับ ไปดูศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนัดที่ 28 ทุกคน เป็นศึกหนีตาย ของทั้งสองทีมเลยนะครับ ก็ว่าได้ระหว่าง ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพบกับ อุทัยธานี FC เดี๋ยวก่อนเกมไปดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะทุกคน ลำพูนเนี่ยถ้าแอดจำไม่ผิดนะครับทุกคน รู้สึกจะไม่ชนะใครมา 3-4 นัดแล้วนะ โอ้โห จากที่ตัวเองอยู่กลางตารางดีๆ ต้องมา ดิ้นรนนะทุกคน แข่ง 27 นัดมี 31 คะแนน ส่วนอุทัยธานีแข่ง 27 เท่ากันนะครับทุกคน มี 32 คะแนน โอ้เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะเกมนี้ แอดเชื่อว่าโค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีก 2 นัดสุดท้ายนะทุกคน ใครพลาดเนี่ยมีสิทธิ์โดนแน่นอน เดี๋ยวเรารอชมฟอร์ม ตัวลูกครึ่งของไทยด้วยนะครับ ทั้งสองทีมก็มีอยู่หลายตัว อย่างอุทัยเองก็มีเบนเดวิสนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ ลำพูนก็เยอะอยู่พอสมควรเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ เผื่อมีโอกาสได้ขึ้นชุดใหญ่ถ้าโชว์ฟอร์มดีนะ ส่วนทางฝั่งของ อุทัยธานีนี่รู้สึกจะโอ้โห เรียกได้ว่าคอมเมนต์พม่านี่ถล่มทลายเลยนะทุกคน เพราะอย่างมีสตาร์ดังอย่างตัวเทพของสตาร์พม่าก็คืออองทู โอ้ตัวนี้เรียกได้ว่า ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเล่นมา ใน ไทยลีกนี้ก็หลายทีมมีแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเทโรเมืองทองแล้วก็บุรีรัมย์ เดี๋ยวแอดจะหยิบยก คอมเมนต์บางคอมเมนต์เนาะของทางพม่าเนาะ เขาก็บอกว่าอยากให้นักเตะของเขาอะมาค้าแข้งที่บ้านเราเยอะๆ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันเนาะศักยภาพของ ลีกไทยมันจะแข็งอยู่แล้วเนาะในย่านอาเซียนเราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะทุกคน จะได้ไปพัฒนา ในระดับสโมสรแล้วก็ระดับทีมชาติด้วยเนาะ เขาบอกว่าลีกไทยอ่ะโคตรมันเลยนะทุกคน โอ้โห ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมเกมกันเลย let's go เฟล่าได้บอลมาอู้หลุดหนีเอลิฟานแล้วจ่ายโอ้ยเดแกบา โอ้ยิงไม่โดนนะลูกนี้น่าเสียดายมากถ้าโดนเต็มๆนี่เรียบร้อยไม่เหลือแน่นอนเลยลูกนี้ โอ้ทัชบอลมาจ่ายบอลมา กลับซ้าย เฟล่าโอ้ก็ชากอิลิฟานก็ไม่กล้าเข้านะทุกคนกลัว โดนออกมาดูลูกนี้เบนเดวิดจ่ายมาให้ทางสุมัญญามองโอ้โห ไม่โดนนะทุกคน มาดูเกมสวนกลับของ ลำพูนวอริเออร์ออตแมนจ่ายให้เจ้าโอ้ชนขาลูกนี้โอ้โห น่าเสียดายมากเลยทุกคนอองทูถึงจะต้องสกัดบอลทิ้งนะทุกคนดูโอ้ยเลื้อยมาทางกาบ ซ้ายนะโอ้จ่ายให้ทางเจ้า โอ้โหออตแมนจ่าย เจ้ายิงชนคานลูกนี้จบครึ่งแรกไปนะทุกคน โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันก็ยังเป็นฝ่าย ลำพูนวอริเออร์ที่เปิดเกมเข้าใส่อย่างต่อเนื่องอยู่นะทุกคน ก็ยังเข้าไปมาดูลูกนี้เป็นไงอ้าว โอ้ฟาวหรือเปล่าครับลูกนี้ ไอ้เขาเน่น โอ้เล่นอะไรครับเนี่ย โอ้เขามีโอ้โดนเหลืองแดงเลยทุกคนโอ้โห ไปกันใหญ่แล้วนะทุกคน ยุ่งแล้วนะลำพูนวอริเออร์ โอ้ไม่น่าเล่นลูกนี้อ๋อเขามีเหลืองติดตัวอยู่แล้วนะทุกคน รู้สึกจะฟาวเบอร์34น่าจะเป็นอองทูหรือเปล่าครับ ดูจังหวะนี้ของอุทัยริคาโดจ่ายเวเนเชอร์ว่าไงครับ โอ้โหเรียบร้อยครับอองทู go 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 หลังจากที่รู้สึกจะโดนนวดอยู่พักใหญ่เลยนะในจังหวะอย่างที่รู้ๆกันนะเหลือ10ตัวนะครับของลำพูนก็โดนทางฝั่ง อุทัยธานีนวดไปนะครับสุดท้ายมาจบที่อองทู go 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 มาดูจังหวะนี้ของ โอ้ยิงติด เซฟลูกนี้ติดไหมครับไม่ติดนะ เอาฟ้องเอาลูกเตะมุมไม่ได้นะทุกคน มาดูอีกจังหวะหนึ่งของทางอุทัยมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับเป็นไงครับออกข้างไปอองทูคอสมาจุดนัดพบซิกกี้ซีโอ้เต็มได้ไหมครับอ้าว เหมือนมีเสียงนกหวีดนะแต่ก็เช็คอีกทีนึงแต่ไม่รู้อะไรไม่รู้แฟนบอลดีใจไปแล้วนะทุกคน การคอร์สเข้ามาจุดนัดพบสุดสวยของอองทูจ่ายให้ซิกกี้ซีนะทุกคนเบอร์ 99 ของ อุทัยธานีซัดเต็มข้อเข้าไปโอ้โห ไม่แน่ใจว่ายังไงนะทุกคน น่าจะได้นะทุกคนเอา 2-0 มาแล้วฮะอุทัยออกนำ2-0แล้วนะลำพูนไปกันใหญ่เป็นไงลูกนี้โอ้ย ใครครับเนี่ยใครสิโรจน์ชัดทองเอาตีตื้นมาแล้วครับ 2-1 โอ้ลูกนี้จากการคอสไปที่เสาสองจุดนัดพบเหมือนกันนะทุกคน โอ้โหล้มตัววอลเล่โอ้สิโรจน์ลูกนี้นานแล้วนะไม่ได้ยิงนะลูกนี้เต็มข้อเหมือนกันนะทุกคน โอ้โห แต่สุดท้ายแล้วก็ ต้านไม่ไหวนะลำพูนก็ พ่ายให้กับอุทัยธานีไป1-2นะครับโอ้โห เรียกได้ว่า อุทัยธานีนี่รอดตกชั้นไปอย่างฉิวเฉียดเลยนะทุกคนโอ้โหลูกยิงออกทูลูกนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน